เท พิสังขตมโน
จิตวามุนินโทตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกะธมุทลังอาเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตาจัง
วิหายมติสัจจกวา
โทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลา นิ คาหเทติพุทธเคนะสุทาทาหาทาปราณเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมฆะสุขังอธิคมายนะโลสปัญโย
ครับกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะ พยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอทะนังอุทกังวะลังพุทธัสสะ ปูเช มา ต่อไปก็ตั้งใจ กล่าวคำถวายพระยกพระสงฆ์พร้อมกันนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิ สะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตัง หิตายะสุขายะ ข้าแต่ พระภิกษุสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ภัตตา
ภัตตาหารกับบริวารทั้งหลายนี้ถวายแด่พระสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับซึ่งภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อให้เป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายอันมีมารด บิดาเป็นต้นตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ ประเคนพระป่า
เรียนเชิญนะท่านเจ้าภาพใครก็ได้นะครับขึ้นไปยกสำหรับประเคนเรียนเชิญ
ร่วมกันสามัคคีละ สามัคคีคือความพร้อมเพรียงกัน เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่พร้อมใจกันมา อนุโมทนา ในบุญทอดกฐินสามัคคี ซึ่งปีนี้ ก็ได้รับ การอนุเคราะห์จากคุณพ่อฝ้าย คุณแม่บุญมีชีพชอบธรรม ที่ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ ในการทอดกฐิน สามัคคีวัดอีแงว ถึง1 ล้านบาท แล้วก็ขออนุโมทนา คุณธนู คุณกมลลักษณ์แสงประทีป มาจากอำเภอท่าใหม่อีก ท่านเป็นเจ้าภาพมา 50,000 บาท แต่ในนี้ เขียนเท่าไรรู้นะ รวมแล้วก็ 164,530 บาท ที่ญาติโยมได้ร่วมบุญร่วมกุศล ก็เป็นเจตนาของคุณพ่อฝ้าย คุณแม่บุญมีชีพชอบธรรม ที่จะสร้างอุโบสถให้สำเร็จ ปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่เก็บสี แล้วก็ทำที่ดักนก ทำที่ดักนก รวมแล้วก็คุณพ่อฝ้าย คุณแม่บุญมีชีพชอบธรรมก็ 1,050,000 เศษๆจำไม่ได้ งานหลายงานเกินโยม ก็จะเป็นทุนในการ สร้างอุโบสถก็เหลือเก็บสี แล้วก็ทำที่ดักนก ที่หน้าบันอุโบสถอีก ก็ถือว่าเป็นกุศลเจตนา แล้วอีกอย่างก็ อุโบสถหลังนี้ก็สำเร็จ สมบูรณ์แบบ หลังจากที่ อาตมาได้สร้างขึ้นมา ค่าสร้าง โดยสร้างง่ายๆ 2 ปีก็เสร็จละ แต่นี่ก็ใช้วัสดุอย่างดี เป็นสแตนเลส ประตูหน้าต่างก็เป็นไม้สักทอง ฝังมุกก็ 2,350,000 บาททั้งหมด หลังจากที่วัดอีแงวไม่ได้มีทุนในการก่อสร้างอุโบสถ อาตมาเข้ามาเป็นเจ้าอาวาส วันแรกก็คือวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2551 ก็มีเงินติดในบัญชีของวัดอีแงวแค่ 5,000 บาท อาตมาก็ตั้งใจสร้างวัดอีแงวให้เจริญรุ่งเรือง ก็ขอขอบอกขอบใจ ชาวบ้านและชาวอำเภอขลุง ตลอดถึงหมู่บ้านใกล้เรือนเคียง ที่มีจิตศรัทธาในการบริจาคปัจจัยในการก่อสร้างอุโบสถ ก็ถือว่าอาตมาได้สร้างคนเดียวก็ไม่ไหว ก็ขอขอบอกขอบใจทุกๆท่านที่มีจิตศรัทธา คุณโยมพ่อฝ้ายคุณแม่บุญมีที่ชอบธรรม ท่านก็ร่วมในการสร้างเสาหน้าบันอุโบสถ 40,000 บาท แล้วก็กำแพงแก้วสแตนเลสอีก 25,000 บาท ก็ถือว่าท่านได้ร่วมกับลูกๆหลานๆได้สร้างอุโบสถวัดอีแงวขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นไวยาวัจกรรุ่นเก่ารุ่นแก่ พร้อมกับคุณพ่อประเสริฐสังเกต ตอนนี้ก็อายุ 95 เข้า 96 ละ โยมพ่อฝ้ายคุณแม่บุญมีก็รวมกันก็ไม่รู้เท่าไรละ ก็เอาบวกกันดูเอง โยมฝ้ายก็เท่าไหร่ 93 โยมบุญมีเท่าไหร่ 91 นะ รวมกันก็ถือว่าเป็นไวยาวัจกร ดูกิจการของวัดอีแงว เจ้าอาวาสที่ผ่านมาแต่ละองค์ เขามาดูวัดอีแงวก็ไม่มีใครจะมาเป็นเจ้าอาวาส อาตมาก็เราก็เลยรับเป็นเจ้าอาวาส วันแรกที่เข้ามาก็ พระเทพจันทมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ก็มาเยี่ยมวัดอีแงว แล้วก็โยมพ่อประเสริฐสังเกตก็มาต้อนรับ พร้อมกับคุณพ่อฝ้ายชีพชอบธรรมก็มาต้อนรับ เจ้าคณะจังหวัดท่านถามอาตมาว่า ไหวเปล่าวะ <laughs> ไหวเปล่าวะ อาตมาก็ไหวไม่ไหวก็ ลงมือทำ คนเรา ถ้าได้แต่คิดมันก็ไม่มีอะไร ก่อร่างสร้างขึ้นมา อาตมาก็เลยสร้างมาเรื่อยๆ แต่ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธา ชาวบ้าน ชาววัดอีแงว ชาวตลาดถุง ชาวกรุงเทพมหานคร ก็ร่วมด้วยช่วยกัน ปี 2567 ก็จะถือว่าเป็นงานใหญ่ของวัดอีแงว ก็คืองานมหกรรมปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกสีมา และวันที่ 14 พฤศจิกายน พระสงฆ์ก็จะมา 200 รูป เพื่อทำการสวดถอนอุโบสถหลังนี้ เพื่อให้มีแต่สิ่งที่ดีที่งาม มีสิ่งดีงามก็ขอให้ทุเรียนโลละ 400 บาทนะโยมนะ เอาไม่สาธุอ่ะ
สาธ
สาธุเดี๋ยวก็สำเร็จ
ุ
ฉะนั้นสุดท้ายนี้ด้วยอำนาจผลบุญผลกุศลจงช่วยดลบันดาล ให้ทุกๆท่านจงไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย สัพเพเตโรคาวินาศสันตุ ขอให้โรคทั้งหลายทั้งปวงจงพินาศไป สัพเพเตพยาวินาศสันตุ ขอให้ภัยทั้งหลายทั้งปวงจงพินาศไป สัพเพเตอันตรายาวินาศสันตุ ขอให้อันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงพินาศไป รักขันตุสัพพเทวตา ขอองค์เทพยดาทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาท่าน จงคุ้มครองให้ท่าน จงไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทำกิจการงานอันใด ก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา มีโชคมีลาภ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สา
สาธุ
สาธุดังๆ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะธามณิโชติละโสยะธา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินาศตุมาเตวัตวันตาลาโย สุขี ทิขายุโกภวสาพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินาศตุมาเต ภาลา โย สุขีจังกะโลนติวะนาเตนะทาขินาโอนาเตปิปุ สัพพสังฆา โน ภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต
ฮัลโหล1 2นิมนต์ฉันข้าวเลยนะครับ ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตาให้กับตัวเองแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมกันนะครับ อะหังอะเวโรโหมิ อะหังอัพยาปัชโชโหมิ อะหังอะนีโคโหมิ อะหังสุขิโตโหมิ ยังกินจิ กุศลกัมมัง กัตตพัง กิริยังมะมะ อันว่า กองการกุศล สิ่งใดๆอันตัวข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว อยู่ใน อิริยาบถทั้งสี่ สัพพสัตตัง อันเชื่อว่า สารพัดสัตว์ทั้งหลาย สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า สัตว์เท้ามา สัตว์หาเท้ามิได้ ที่มีเวรแก่กัน ในปัจจุบันชาตินี้ก็ดี ในอเนกชาติที่ล่วงมาแล้วนั่นก็ดี เบื้องบนมีพรหมโลกเป็นที่สุด เบื้องต่ำมีอเวจีเป็นที่สุด เบื้องต่ำในปฐพีอันกว้างขวาง มีขอบอนันตจักรวาลเป็นที่สุด บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ บุตรภรรยาสามี และหมู่ญาติกาทั้งหลาย ปัตตาอนุโมทนัง จงมาอนุโมทนาบุญนี้เถิด โหนตุเต ขอให้ท่านจงมีความสุข ความเจริญ แก่ทานนั้นเถิด กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สาธุพุทธังวันทามิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สาธุธัมมังวันทามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสังฆังวันทามิ อ้าว บัวระเบียบต่อครับ
ในช่วงนี้ ขอเรียนเชิญนะแม่แดงไปจุดธูปที่ โต๊ะพิธีบวงสรวงนะ
ฮัลโหลเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับหมอครับ
ได้
ยังไม่ได้โยนทานให้เจ้าภาพนำทานมาจดหัวจดเก้า เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกกันนะนั่งก่อนเดี๋ยวให้ท่าน
เดี๋ยวรอทานบารมีนะเจ้าภาพจะได้มอบทานบารมี
เอาอย่าเพิ่งโยนนะเดี๋ยวอันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวใจ